วันนี้น้ำโค้กพาทัวร์ พามาที่อุบลเพื่อสักการะที่ วัดหนองป่าพง ซึ่งเป็นวัดที่มีบรรยากาศร่มรื่นเงียบสงบเหมาะแก่การเล่าเรียนพระธรรมวินัยและปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน นอกจากนี้ยังเป็นต้นแบบของวัดป่าฝ่าอีกหนึ่งร้อยแห่งในไทยและอีกหลายแห่งในต่างประเทศอีกด้วย แล้วเราก็มาทานมื้อเช้าที่ วัดพระธาตุหนองบัว เพื่อสักการะพระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์ ไฮไลท์ของจังหวัด โดยเป็นเจดีย์องค์ใหญ่ที่จำลองแบบมาจากเจดีย์พุทธคยา ซึ่งเป็นสถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าในประเทศอินเดีย สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย โดยมีความสูงจากพื้นกว่า ห้าสิบหก เมตร เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการครบรอบ ยี่สิบห้า ศตวรรษของพุทธศาสนา ซึ่งเป็นศิลปะที่ดูวิจิตรงดงาม และสวยงามอลังการเป็นอย่างมาก และเป็นบุญตาสำหรับคนที่ได้มาพบเห็นนั่นเอง แล้วเราก็มาสักการะกันต่อที่วัดบ้านนาเมือง หรือวัดสะประสานสุข โดยเป็นวัดที่มีพระอุโบสถแปลกตา สร้างเป็นรูปเรือสุพรรณหงส์ประดับตกแต่งด้วยเซรามิก โดยมีอาจารย์บุญมีเป็นเจ้าอาวาส และเป็นที่เคารพนับถือของชาวอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียง นอกจากนี้ยังมีสิ่งที่น่าสนใจได้แก่ หอระฆังประดับเซรามิก พิพิธภัณฑ์หลวงปู่บุญมี และวิหารกลางน้ำเรือธรรมนาคราชอีกด้วย แล้วเราก็มาหลบร้อนเพื่อพึ่งแอร์เย็นที่ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุบล ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ประจำจังหวัดแห่งแรกในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่กรมศิลปากรตั้งขึ้น โดยตั้งที่อาคารศาลากลางหลังเดิมของจังหวัดอุบลราชธานี โดยเป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ความเป็นมาของจังหวัด ตลอดจนโบราณคดี ศิลปวัฒนธรรม หัตถกรรม พุทธศาสนา และการปกครอง โดยเปิดให้บริการทุกวัน ปิดวันจันทร์และวันอังคาร ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาอีกด้วย แล้วเราก็มาทานมื้อเที่ยงที่ เขื่อนสิรินธร โดยเป็นเขื่อนอเนกประสงค์ที่มีความสำคัญแห่งหนึ่ง ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นอกจากจะให้ประโยชน์ทางด้านการผลิตพลังงานไฟฟ้าแล้ว ยังอำนวยประโยชน์นานาประการต่อการพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ ของประชาชนในภูมิภาคแถบนี้ ทั้งทางด้านการชลประทาน การป้องกันอุทกภัย การประมงและการท่องเที่ยว เพื่อให้สอดคล้องกับการพัฒนาประเทศ ในยุคปัจจุบันอีกด้วย แล้วเราก็มาพักรถที่เสาเฉลียง โดยอยู่ในอุทยานแห่งชาติผาแต้ม ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ยอดนิยมของจังหวัดเลยก็ว่าได้ โดยแต่ละเสาสูงประมาณ ยี่สิบ เมตร เป็นหินทรายที่ถูกกัดเซาะและกัดกร่อนจากธรรมชาติ ทั้งน้ำและลม จนเป็นประติมากรรมหินทรายสองยุค คือยุคครีเทเชียสกับยุคไดโนเสาร์อีกด้วย และเราก็เดินมากันต่อที่ลานหินแตก โดยถือเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติผาแต้ม อยู่ถัดจากเสาเฉลียงขึ้นไปทางเนินเขาประมาณ สองร้อย เมตร โดยมีลักษณะของแผ่นหินที่เป็นร่องเหมือนแผ่นหินแยกออกจากกัน เกิดขึ้นตามธรรมชาติ สืบเนื่องมาจากกระบวนการกัดเซาะและกัดกร่อน ด้วยอิทธิพลของแรงน้ำกับแรงลมมาหลายพันปีอีกด้วย แล้วเราก็มาทานมื้อเย็นที่ผาแต้ม โดยตัวหน้าผาตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกสุดของประเทศไทย ซึ่งสามารถรับชมพระอาทิตย์ขึ้นได้เป็นจุดแรก และเป็นแสงแรกแห่งสยามอีกด้วย